คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มรวม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับพอดีผม เพิ่งเปิด <laughs> เจอนะฮะพอดีเอกสารมันมีหลายชุดนะครับ โอเคก็เรามาดูกันต่อนะครับ ในสูตรของแต้มรวม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ เพื่อหา2ตัวบนนะครับ ของรางวัลที่1กันนะครับ ในสถิตินี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะ เริ่มเข้าตั้งแต่1มิถุนายนพ.ศ. 63นะครับ คือกำลังจะสิ้นปีถูกต้องไหมฮะ ดีนะที่ผมเปิดเจอนะในสูตรเนี้ย มันเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ ทั้งหมดเข้ามาทั้งหมด13งวดการคำนวณแล้วครับ สักครู่ครับ แก้จาก12เป็น13ก่อนแป๊บ เป็น13งวดกับ13งวดการคำนวณนะครับ ในสูตรนี้นะครับเริ่มเข้าตั้งแต่1มิถุนายนนะครับ ผมเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่1มิถุนายนเลยแล้วกันนะครับ ที่เป็นออก8 3 1 5 7 2ตัวล่าง2 4ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของ2ตัวบนบวกกันครับ6บวก7ก็เป็น6บวก7ก็เป็น13 13ใส่บนคำว่าโชคครับ ดึงเลข3มาไว้ด้าน นี้ครับ ย้ายเลข3มาไว้ด้าน ขวามือนะครับ เป็นคำตอบนะครับ เลข3 3บวก1ครับ3บวก1ที่เป็น4 4คูณ2เป็น8 8บวกด้วย7ครับ8บวกด้วย7ก็เป็น15ครับ ได้แต้มรวม3 4 8 5ครับ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันนะครับ16มิถุนายนครับ 2ตัวบนบวก ดูก่อนนะครับ6กับ7บวกกันเป็น13ใช่ไหมครับแต้ม3เข้ามาเห็นไหมครับ ต่อมาครับ16มิถุนายนครับ2ตัวบนบวกกัน6กับ7ก็เป็น13 13ทดไว้ครับดึงเลข3มาไว้อีกฝั่งนะครับเห็นไหมครับใส่เลข3 3บวก1คงที่ครับเป็น4 4คูณ2ก็เป็น8 8บวก7ครับ8บวก7ก็เป็น15ครับได้แต้มรวม3 4 8 5นะครับ เรามาดูนะครับ1กรกฎาคม63ครับออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83นะครับ เรามาดูแต้มรวมกัน5กับ8บวกกันเป็น13ครับได้แต้ม3เข้ามาเป็นคำตอบครับ ต่อมาครับ1กรกฎาคม63ครับ3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83นะครับ เราใช้2ตัวบนบวกกันเช่นกันครับ8บวก5เป็น13 13ทดไว้บนนี้ครับ ดึงเลข3มาอีกฝั่งครับ นะครับ3บวก1ของที่เป็น4 4คูณ2เป็น8 8บวก7ก็เป็น15ใส่5ครับ นำค่าทำมาวางคือได้แต้มรวม2ตัว3 4 8 5นะครับ3 4 8 5เรามาดูนะครับ16กรกฎาคม63ครับออก8 7 3 2 8 6 2ตัวล่างออก33นะครับ8กับ6บวกกันเป็น14ครับได้แต้ม4เข้ามาครับ แล้วก็นำ2ตัวบนคำนวณต่อครับ8กับ6ก็เป็น14 14ทดไว้ครับ14เห็นไหมดึงมาเฉพาะเลขท้ายครับคือเลข4มาไว้ด้านนี้เป็นคำตอบด้วย4 4บวก1ครับเป็น5 5คูณ2เป็น10 10บวกอีก7ก็เป็น7ครับได้แต้มรวม4 5 0 7นะครับ1สิงหาคม63ครับ1สิงหาคม63ออก5 6 9 3 9 1 2ตัวล่างออก92นะครับ9กับ1บวกกันเป็น10นะครับได้แต้ม0เข้ามาครับ ต่อมาครับคำนวณต่อครับ2ตัวบนบวกกันครับ9บวก1เป็น10 10ทดไว้ครับ10นำเฉพาะเลข0มาไว้เป็นคำตอบด้านนี้ด้วยครับคือ0 0บวก1ครับได้1 1คูณ2ได้2 2บวก7 2บวก7 2บวก7ก็เป็น2บวก7ก็เป็น9ใส่9ได้0 1 2 9นะครับ0129เรามาดูนะครับ16สิงหาคม63ครับออก947 945 811 2ตัวล่าง88ครับ1บวก1บวกกันเป็น2ครับแต้ม2เข้ามาครับ ต่อมาครับคำนวณต่อครับ16สิงหาคม63ครับ945 811 2ตัวล่าง88ครับ1บวก1เป็น2ได้แต้ม2เข้ามานะ คำนวณต่อครับ1บวก1เป็น2ทดไว้บนคำว่าโชคครับ2ดึงมาเป็นคำตอบด้านนี้ด้วยครับใส่เลข2 2บวก1คงที่ครับเป็น3 3คูณ2ครับเป็น6 6บวก7ครับ6บวก7 6บวก7 6บวก7ครับ6กับ6กับ7ก็เป็น13ครับใส่3ได้แต้มรวม2 3 6 3ครับตัดเลข3เหมือนกันตัดออก1ตัวครับเหลือแต้มรวม2 3 6ครับ 1 กันยายน63ครับออก999 997 2ตัวล่าง98ครับ9กับ7บวกกันเป็น16ครับได้แต้ม6เข้ามานะครับเป็นแต้มรวม2ตัว ต่อมาครับ1กันยายน63ครับ999 997 2ตัวล่าง98ครับ คำนวณต่อนะครับ9กับ7บวกกันเป็น16 16ทดไว้บนนี้ครับดึงเลข6มาไว้ด้านขวามือด้วยครับเป็นคำตอบ6บวก1ครับเป็น7 7คูณ2ครับเท่ากับ14ใส่4 4บวก7 4บวก7ก็เป็น11ครับใส่1ได้แต้มรวม6 7 4 1นะครับ16กันยายน63ครับออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่างออก57ครับ8บวก3ก็เป็น12 8 8 8บวก3ก็เป็น11 8 9 10 11นะครับได้แต้ม1เข้ามาครับเป็นแต้มรวม2ตัวบนนะครับ ต่อมาครับ16กันยายน63ครับ ออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่าง57ครับ8บวก3 8บวก3นำมาคำนวณต่อนะ8บวก3เป็น11 11ทดไว้บนคำว่าโชคครับเห็นไหมครับ โชคดึงเลข1มา1ตัวครับเป็นคำตอบด้านนี้1บวก1ครับเป็น2 2คูณ2ก็เป็น4 4บวก7ก็เป็น11นะครับได้แต้มรวม1 2 4 1ครับเลข1เหมือนกันตัดออก1ตัวครับ เหลือแต้มรวม1 2 4ครับมาดูนะครับ16กันยายนแต้มรวม1 2 4ใช่ไหมเลข1เหมือนกันตัดออก1ตัวแต้มรวม1 2 4 1 ตุลาคม63ครับออก8 3 7 8 9 3 2ตัวล่างออก59ครับ9และ3 9กับ3บวกกันก็เป็น12นะครับเห็นไหมครับแต้ม2เข้ามา2ตัวบน นะครับต่อมาครับ1ตุลาคมครับ1ตุลาคม1ตุลาคม63นะครับคำนวณต่อครับ2ตัวบนบวกกันครับ9บวก3ก็เป็น12 12ทดไว้เป็นคำว่าโชคครับ12ดึงเลข2มาไว้ด้านเป็นคำตอบด้วยครับใส่2 2บวก1ครับเป็น3 3คูณ2ครับเป็น6 6บวก7ครับ6บวก7 6บวก7ก็เป็น13ใส่3ได้แต้มรวม2 3 6 3ครับเลข3เหมือนกันครับตัดออก1ตัวครับ เหลือแต้มรวม2 3 6ครับ ต่อมาครับเรามาดู16ตุลาคม63ครับ2 8 6 0 5 1 2ตัวล่างออก38นะครับ5บวก1เป็น6ได้แต้มรวม6เข้ามาครับแต้มรวม2ตัวรางวัลที่1ต่อมาครับ คำนวณต่อนะครับ2ตัวบนบวกกันครับ5บวก1เป็น6ใส่6ครับ6ดึงมาเป็นคำตอบทางด้านขวามือด้วยครับคือเลข6เห็นไหมครับ6 6บวก1คงที่ครับเป็น7 7คูณ2เท่ากับ14ใส่4 4บวก7ครับ4บวก7 4บวก7ก็เป็น11ครับได้แต้ม1นะครับได้แต้มรวม6 7 4 1นะครับ6 7 4 1เรามาดูกันครับ1พฤศจิกายน63ครับ1พฤศจิกายน63ออก506 404 2ตัวล่างออก40นะครับ506 404 2ล่าง40 40บวก4ได้4นะครับได้แต้ม4เข้ามาครับต่อมาครับคำนวณต่อนะ0บวก4หลัก10บวกหลักหน่วยครับรางวัลที่1ได้4ทดไว้คำว่าโชคครับดึงคำมาไว้ด้านขวามือครับคือเลข4 4บวก1คงที่ครับเป็น5 5คูณ2ครับเป็น10ใส่0 0บวก7ครับเป็น7ได้แต้มรวม4507ครับ เรามาดูครับ16พฤศจิกายน63ครับออก972 661 2ตัวล่างออก46นะครับ6บวก1เป็น7ได้แต้ม7เข้ามาครับเป็นแต้มรวม2ตัวบนนะครับ ต่อมาครับ16พฤศจิกายน63คำนวณต่อนะ6บวก1เป็น7 6บวก1เป็น7นะ7ใส่บนคำว่าโชคครับดึงมาเป็นคำตอบไปด้านขวามือด้วยใส่7ไว้ครับ7บวก1คงที่ครับเป็น8 8คูณ2เท่ากับ16ใช่ไหม ใส่เฉพาะเลข6ครับ6บวก7ครับก็เป็น13ได้แต้มรวม7863ครับ เรามาดูนะครับ1ธันวาคม63ครับ9กับออก100 994 2ตัวล่างออก2ตัวล่างออก84นะครับ9กับ4บวกกันก็เป็น13ได้แต้ม3เข้ามานะครับเป็นแต้มรวม2ตัวบน ต่อมาครับ1ธันวาคมครับ คำนวณต่อนะครับ9กับ4 9กับ4บวกกันก็เป็น13 9กับ4บวกกันเป็น13นะครับ9กับ4บวกกันเป็น13 13ใส่บนคำว่าโชคครับ ดึงเลข3มาไว้ด้านเป็นคำตอบด้วยด้านนี้ครับคือเลข3 3บวก1คงที่ครับเป็น4 4คูณ2เท่ากับ8 8บวก7ครับ8บวก7ก็เป็น15ใส่5ได้แต้มรวม3 4 8 5ครับ เรามาดู นะครับในงวดที่ล่าสุดที่มันเพิ่งออกไปใช่ไหมเดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้ก็เป็น16ธันวาคม63นะครับที่มันออกไป201 303 2ตัวล่างออก70ถูกต้องไหมครับ แต้มรวม2ตัวบน นะครับอันนี้นะ0กับ3ได้แต้ม3เข้ามาครับเป็นแต้มรวม2ตัวบนรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม63ครับ 16 ธันวาคม 63 ครับ เรามาดูนะครับ201 303 2ตัวล่าง70นะครับ เราคำนวณต่อเลยครับ0บวก3ก็ได้3เราทดด้วยเป็นคำว่าโชค ย้ายฝั่งเลยครับเลข3เอาไว้ด้านนี้ด้วย3บวก1เป็น3บวก1เป็น4 4คูณ2ก็เป็น8 8บวกด้วย7ครับ3 3บวก1เป็น4 4 2 8 8บวกด้วย7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ได้แต้มรวม เช็คให้ชัวร์นะครับ0 3 3ไว้ด้านนี้3บวก1เป็น4 4คูณ2เป็น8 8บวก7ก็เป็น15ใส่5ได้แต้มรวม3 4 3 4 8 5ครับในสูตรนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้สูตรเป็น เห็นไหมครับแต้มรวม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ เข้าตั้งแต่1มิถุนายน63ครับทั้งหมด13งวดการคำนวณครับไม่รวมงวดปัจจุบันที่เพิ่งคำนวณไปนะ ผม ตัวเลข2ตัวครับ2ตัวที่บวกกันได้3ตัวเลข2ตัวที่บวกกันได้4ตัวเลข2ตัวที่บวกกันได้8ตัวเลข2ตัวที่บวกกันได้5นะครับ ลองไปนำดูไอ้สูตรแต้มรวมสูตรที่1ก็แล้วรู้สึกสูตรที่1ผมได้ สูตรที่1ได้ลงไปก่อนอันนี้นะ1สูตรนะลองไปเปรียบเทียบดูกันก็ได้นะครับแต่ประกอบกับตัดสินใจ นะครับเมื่อนำเอาไปตัดแต้มดับก็จะเหลือไม่กี่คู่จริงๆนะครับลองนำดูนะครับ ก็กดติดตามก็ ฝากกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับฝากกดแชร์ขึ้น Facebook ตนเองไว้ด้วยนะครับฝากกด แชร์ลงในไลน์แก่คนที่รักตัวเลขเหมือนกันก็ได้ได้ช่วยตัดเลขนะครับขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับ